เรากลับมาอีกครั้งกับการทำหน้าที่เป็น personal shopper ให้กับเพื่อนๆ
โอ้เป็นกระเป๋าน่ารักมากทุกคน เยี่ยวมาก
ธรรมดาโลกไม่จำ
เท่ๆ เปรี้ยวๆ เยี่ยวๆ ผสมกัน
เท่ทั้งเปรี้ยวทั้งเยี่ยว สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับบิ๊กอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เรากลับมาอีกครั้งกับการทำหน้าที่เป็น personal shopper ให้กับเพื่อนๆ ต้องเรียกใหม่คุณลูกค้า คุณลูกค้าของเราก็คือมีคุณเบฟ คุณตูน คุณสลัน แล้วก็คุณเลแกนทั้งหมด สี่ ท่านนะคะ ที่รอบนี้มาอุดหนุน personal shopper brinkkty กันนะคะ เนื่องจากว่ารอบที่แล้วเราไปเป็น personal shopper ให้เพื่อนๆในการช็อปเครื่องสำอางแล้ว แต่รอบนี้เราเปลี่ยนมาเป็นเสื้อผ้ากันบ้าง เพราะว่าเพื่อนเราบอกว่า
มึงซื้อเสื้อผ้าให้หน่อย ช่วงเนี้ยไม่มีเสื้อผ้าจะใส่
อยากให้เรามาเลือกเสื้อผ้าให้เขาตามโจทย์ที่เขากำหนดให้ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือฝากกดไลค์ไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูโจทย์จากเพื่อนๆกันตอนท้ายนะคะ บิงจะเอาถุงเสื้อผ้าที่เราได้เนี่ยไปให้เพื่อนๆทุกคน แล้วก็ให้ try on ให้ดูด้วยนะคะ ว่าจะถูกใจแค่ไหน เพื่อนจะให้กี่คะแนนกับการเป็น personal shopper ของบิงนะคะ ก่อนที่เราจะไปเลือกเนี่ยเราก็ต้องรับโจทย์จากลูกค้าเราก่อน เดี๋ยวไปฟังโจทย์ของลูกค้าเราก่อนนะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีโจทย์อะไรกันบ้าง
ของเบบนะคะ คือช่วงนี้เบบเบื่อกับลุคเดิมๆของตัวเองมากนะคะ ก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนลุคใหม่ เป็นแนวที่ไม่เคยแต่งมาก่อน อย่างเช่นแนวไอดอลเกาหลีขึ้น stage นะคะ ขอให้ในลุคอะมี layer เยอะๆ แล้วก็มี accessory เยอะๆนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่ใส่ accessory น้อย reference เนี่ยขอเป็นแนว aespa เพลงดราม่าคือชอบมากตัวนี้เลย เพราะว่าเป็นแนวที่เราคงแต่งตามเองไม่ได้นะ ขอให้บิงเลือกมาแบบที่สวยจนคนเหลียวหลัง ก็รอดูเลย
อ่ะสวัสดีฮะ คือเราอ่ะจะมีลุคให้มันเลือกสามลุคเว้ยอยู่ที่ว่ามันอ่ะจะเลือกอะไรให้เรา ลุคแรกเนี่ยอยากได้ลุคไปออกงาน มีความ glam oversize ได้แบบมี layer ได้ แล้วก็ลุคที่สองอ่ะ daily life เอาไว้ถ่ายคลิปเรียบเรียบขอสีไม่เด้ง ส่วนลุคที่สามนะฮะ อยากได้ฉีกๆคือไม่ใช่เสื้อผ้าฉีกขาดนะ ไม่ใช่แบบมาลุยเอาไปตัดไม่ใช่นะ ถ้าไม่บ้าคนคงไม่ใส่อะข้อสำคัญของการ match ลุคนี้คือต้องมีความเข้ากัน เราใส่หาบข้าวก็ได้ พาหมาไปเดินเล่นก็ได้ ออกไปข้างนอกคนก็ว้าว คนอยู่ในบ้านก็ว้าว อยากให้บิงลองเลือกดูว่าอยากซื้อแบบไหนให้เรา อืมก็ว่าบิงเอาอันสามก็เดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่าบิงจะซื้ออะไรให้เรา
โอเค โจทย์นะคะที่ตุนจะให้กับบิงนะคะในการเป็น personal shopper ในครั้งนี้นะคะ ก็คืออาทิตย์หน้าตุนจะมีทำคอนเทนต์กับน้องช่างภาพนะคะ ก็เลยอยากได้ชุดที่มีความเก๋เท่ แต่ว่ายังมีความเซ็กซี่อยู่นะคะ แล้วก็ match กับถุงน่องได้ หรือว่าถุงเท้ายาวๆได้ จริงๆแล้วล้ำๆไปเลยก็ได้ก็ไม่ติดนะคะ ก็เลยตีเป็นโจทย์แบบนี้ให้บิงไปนะคะ
ลุคที่เราอยากได้นะคะก็คือเป็นลุคสำหรับคนที่ชอบไปเที่ยวกลางคืน คืออย่างเราอย่างเงี้ยชอบไปเที่ยวกลางคืนนะแต่ว่าไม่ได้มีลุคที่เหมาะกับไปเที่ยวกลางคืนขนาดนั้น บางทีใส่เสื้อยืดไปแล้วสถานที่อย่างเงี้ยมันคือในเมืองบางทีเสื้อยืดธรรมดาก็ดูเหมือนไม่ให้เกียรติสถานที่เพราะฉะนั้นลุคที่เราอยากได้เนี่ยคือลุคที่เหมาะกับการไปเที่ยวกลางคืน มีความเท่มีความดูดีให้เกียรติสถานที่เป็นลุคที่ทำให้คนที่หน้าตาเรียบร้อยแบบเราเนี่ยดูแซ่บขึ้นมาได้ โดยที่ไม่ได้ฝืนธรรมชาติต่อให้เราไม่ได้ไปเที่ยวกลางคืนใส่ในชีวิตประจำวันของเราได้ดูอยากให้มันช่วยแบบส่งเสริม ให้คนที่หน้าตาเรียบร้อยคนนี้ดูเท่ดูมีอะไรขึ้นมาได้ค่ะ ฝาก personal shopper brinkkty ด้วยนะคะ
คือที่บิงเลือกร้านเนี้ยเพราะว่าเราอยากแนะนำทุกคนมากคือร้าน Matter Maker นะคะ มันชิคมากแบรนด์ไทยที่เขามีความเป็นแบรนด์นอกสูงอะ่ะคือแบรนด์เนี้ยปังมาก น่ารักอะ่ะ มันเป็นชุดที่แบบคนจะถามว่าชุดของอะไร แล้วชุดเขามันดูมีลูกเล่นที่สามารถเอามา match กันได้สำหรับเราเรารู้สึกว่าแบรนด์เนี้ยเป็นแบรนด์ street ที่ถูกต้องแล้วที่สำคัญคือช็อปใหญ่มากๆอย่างตอนนี้เราอยู่ช็อป Matter Maker ที่สยามสแควร์นะคะ อยู่ตรงข้ามกับ Gentle Woman เลยตรง flagship store เหมือนกัน ใหญ่มากๆ ซึ่งเอาแค่หน้าช็อปนะ มันให้ feel เหมือนเราไปเดินช้อปปิ้งตามแบบโอโมเตะซันโดญี่ปุ่น หรือว่าแนวซงซูที่โซลถ้าทุกคนมาหน้าร้านนะก่อนเข้าร้านเราขอแอบหาทำนิดนึง อันนี้อยากป้ายยา เพราะว่าตอนนี้เขามีคอลเลกชันที่เขาแต่งร้านเป็นกราฟฟิตี้เลย หน้าร้านน่ารักมากๆ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาทำคอลเลกชันชื่อว่า Little Disaster Maker นะคะ เป็นคอลเลกชันที่ Matter Maker นะคะ X กับ Gentle Little Woman เพราะฉะนั้นในคอลเลกชันเนี้ยก็จะมีทั้งของคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงแนว street อ่ะมีครบหมดเลยเขาก็เลยเนรมิตร้านเขาให้เป็นกราฟฟิตี้ซึ่งก่อนเข้าร้านอ่ะเดี๋ยวเราขอแชร์ก่อน แล้วก็ total look ของบิงวันนี้นะคะ ทั้งชุดเนี่ยก็คือมาจากแบรนด์ Matter Maker เหมือนกันตั้งแต่ไซส์เล็กยันแบบ เอ็กซ์ แอล อะไรเงี้ยคือเขามีหมดเลย แล้วรู้สึกว่ามันใส่ได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นรูปร่างแบบไหน คิดว่าตอบโจทย์จากวันนี้เพราะว่าลูกค้าวันนี้มีทั้งแบบแนวแซบแนวเรียบร้อยคือมีหมดเลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้ดู total look ของเราเราเข้าไปในร้านกันค่ะ ตอนนี้ก็คือ personal shopper ยังไม่ได้เข้าร้าน เพราะว่าเมื่อกี้เราลองกล้อง วาย ทู เค แล้วยังไง
เข้ามากเว้ยมันเหมาะ
มันเข้ามาก มันดีมาก ใช้กล้อง วาย ทู เค หน้าร้าน เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดู ตอนนี้ personal ขอถ่ายรูปก่อน คือแบรนด์ Matter Maker เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ Street Contemporary คือเอาง่ายๆแนว street เข้าถึงง่าย feel แบบทุกคนเดินมาหยิบจับชิ้นไหนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหลายสไตล์ให้เลือกสำหรับเราเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันไม่ได้ street จ๋า มันยังดูมีความเอามา mix and match ได้ คือเสื้อบางตัวเขาก็ยังดูออกแบบให้ใส่ได้หลายแนวหลายสไตล์นะคะ แล้วมันมี accessory ด้วยอย่างอันเนี้ยคือหมวกมันมี detail ทุกอันเลย คือมันจะมีห้อยอย่างเงี้ยก็พวก accessory คือน่ารักมากๆ ถ้าพูดถึง aespa Drama เอ็ม วี ล่าสุดอะรู้สึกว่าโทนสีก่อน มันจะเป็นเดนิม เป็นสีทึมๆ แล้วก็ถ้ามีสีหลุดๆ ก็จะเป็นสีแดง แดงน้ำเงินเข้มๆ ไปเลย ซึ่งเอาจริงๆ ตอบโจทย์กับแบรนด์นี้ เพราะว่าสีเข้ามาปุ๊บสีที่เห็นเลยสีแรกคือแดงน้ำเงิน แล้วก็พวกทึมๆ ของ aespa เนี้ยมันจะเป็นแนวแบบหลุดๆ แบบขนๆ ก็จะเป็นแนวเขียวๆ ม่วงๆ ซึ่งคิดว่าอันเนี้ยไม่ยากเราก็หาได้ แต่ทีนี้เราก็ต้องเลือกให้มันสัมพันธ์กับลูกค้าเราด้วย เข้าใจไหมน้อง คือคิดว่าอันเนี้ยตอบโจทย์นะอ่ะคือถ้าดูใน เอ็ม วี มันจะมีลุคนึงที่เขาใส่สีประมาณเนี้ยแล้วก็เป็นแบบกองๆ แต่ของเขามันจะสั้นมาก ซึ่งเรารู้สึกว่าด้วยสรีระลูกค้าคนเนี้ยเขาไม่มั่นใจในช่วงล่าง ถ้าบนโป๊ล่างต้องไม่โป๊อันเนี้ยตอบโจทย์อยู่โน้ตด้วยค่ะ
รับทราบค่ะ
เฮ้ย อันนี้ดูเป็น aespa สีอย่างเงี้ยใช่เลย อันนี้ได้อยู่เนาะ แต่ถ้าให้เลือกอะชอบตัวเมื่อกี้มากกว่า รู้สึกว่าถ้าคุณลูกค้าเราใส่อะตัวเนี้ยจะดูตัน เรารูดมาตั้งแต่ราวแรกอะนี่แต่ละราวมันไม่เหมือนกันเลยนะ อย่างอันเนี้ยเป็นแนวกึ่งกึ่งๆอยู่บ้านได้ อย่างตัวเนี้ยเราก็จะเห็นเลแกนก็ใส่ ผู้หญิงก็ใส่ได้ อันเนี้ยคือยูนิเซ็กคือผู้ชายสมัยนี้ชอบใส่เสื้อ feel ทรอยซีวาน มีตั้งแต่ เอ็กซ์ เอส ถึง เอ็กซ์ แอล ไซส์ก็คือเยอะมากๆนะคะ ตอนเนี้ยของเบฟอะคือบิงลังเลมากจริง ๆ อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบคือมันตรงตาม ref ความเป็น aespa เอ็ม วี ล่าสุดเลย มันจะมีลุคหนึ่งที่อย่างคนเขาใส่เดนิมกันหมด แต่อันเนี้ยรู้สึกว่าแบบเบฟใส่น่าจะยังไม่คือนอกจากลูกค้าบีบมาเราก็ต้องเลือกให้มันตรงกับหุ่นเขาด้วย เลยคิดว่าเดี๋ยวว่าอย่างแรกอะคือกางเกงอะต้องเอาไปก่อนเพราะกางเกงตัวเนี้ยรู้สึกว่าเห็นเข้ามารู้สึกว่าใช่เลย อยากจะบอกว่าถ้าใครจะไปต่างประเทศอะเราอะเชียร์ว่าให้ทุกคนอะมาซื้อเสื้อผ้าที่นี่เพราะเวลาเอาไปใส่ต่างประเทศอะเก๋กุบสำหรับลูกค้าคนแรกของเราอะน้องของเกงหน่อย นี่น้องทำงานให้มันไวๆหน่อยขอโทษค่ะ ลูกค้าคนแรกอะตอนแรกจะเลือกอันนี้ แต่รู้สึกว่าแบบเขาน่าจะ insecure กับชุดนี้มากๆเพราะว่ามันโป๊เราก็เลยคิดว่าเอาให้ตอบโจทย์กับลูกค้าคนแรก ส่วนเสื้อมันต้องเป็นเสื้อแบบเรา แล้วเผื่อเขาไปใส่สายเดี่ยวลูกไม้สีดำข้างในอะคือมันค่อนข้างตรง ref กับความเป็นดราม่า aespa โดยรวม total look อะคิดว่าน่าจะเข้ากับเบฟแล้ว
แต่ไม่เคยเห็นพี่เบลใส่กางเกงใหญ่ๆ
ใช่คือจะเป็นลุคที่ไม่เคยเห็นด้วย เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องรอดูว่าเดี๋ยวลูกค้าได้ไปจะชอบไหมสำหรับคนแรกนะคะลุคแรก accessory เยอะมาก ก็จะมีแบบรูปสัตว์ต่างๆ แบบหมาแมว แต่คิดว่าอันนี้น่าจะเข้าสุดอะกับเสื้ออะสมมติเสื้อตัวนี้แล้วใส่กับนี้เข้าไหมแซ่บเลยอะเนาะ เนี่ย อันนี้พันเจ็ดเก้าสิบแต่แบบดีมากดูดิ เท่มาก ว่าลูกค้าคนแรกประทับใจเรายัง
แกมพี่ว่าเกิด
ภาพที่มันใส่ออกมาแล้วอะ
แซ่บจริง
ผู้ชาย F
ไม่ผู้ชาย F แต่ว่าไม่คุยกับผู้ชายต่อ
ก็เท่านั้น
อยากได้ฉีกฉีก
เลแกนบอกว่าอยากได้ feel แบบชิคๆใส่ยังไงให้โลกจำเหมือนจะไม่เข้ากันแต่ match กันแล้วเข้ากันสีซ้อนสีลายซ้อนลาย
layer
แล้วก็ต้องมี layer เพราะฉะนั้นของเลแกนอะไม่ยาก ชั้นสองนะคะ คือก็จะเป็นเสื้อผ้าแนว everyday มีเสื้อยืด กางเกง เสื้อหนาวหรือ hoodie จะอยู่ชั้นสอง หรือพวกหมวก accessory กระเป๋าก็คือน่ารักหลายชิ้นมากๆ แต่ทีเนี้ยโจทย์เลแกนก็คืออยากได้บ้าแล้วก็โลกจำสีก็จะต้องสะเดิดมากที่สุด ซึ่งบิงก็คิดว่าของเลแกนเนี่ย ข้างในมันจะต้องมี basic สักหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเราจะต้องมาเลือกชิ้นที่ basic ที่สุดก่อนแล้วเราก็ค่อยไปเติม เฮ้ยตรงนี้ก็ถ่ายรูปสวยน้อง สักหนึ่งแมทปะ คือเรากำลังเถียงกันเลยค่ะว่าเราควรให้เลแกนใส่กระโปรงดีไหมและใส่กางเกงข้างใน
พี่ลองนึกภาพนะถ้าสมมติว่าใส่กระโปรงเราก็ใส่กับกางเกงขายาวข้างในแล้วก็ใส่แบบหมวก beanie อะแล้วแบบที่มันมีสายตรงนั้นโคตรเท่
พี่คิดว่าตัวเนี้ยอีเลแกนมึงอยากบ้ามากเดี๋ยวกูจัดให้มึงเองคือทุกคนอาจจะไม่เห็นภาพแต่คือถ้าใส่อย่างเงี้ยเราใส่กางเกงข้างในอ่ะแล้วก็มีเสื้อแบบพวกเสื้อหนาวอ่ะตอบโจทย์มันไม่ด่ากูให้ตบเลยชุดเนี้ยหุยเลิศนี่ไม่ได้แกงอันนี้เอาจริงๆนะคือโจทย์เลแกนย้ำอีกครั้งนะคะธรรมดาโลกไม่จำอันเนี้ยเท่แล้วก็ใส่กางเกงข้างในรู้สึกว่าเอาอันนี้แทนดีไหมรู้สึกว่าเลแกนจะได้ไม่
เออว่าแบบ
match กับอันอื่นได้ด้วยสมมติอันนี้ข้างในแล้วก็อันนี้ทับเฮ้ยเท่เท่สัตว์ใครจะมา F ตามเสื้อหมีน่ารักมากอ่ะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ น่ารักมากคือถ้าเลแกนอยากโลกจำมากกระเป๋าก็ต้องเป็นใบนี้คืออันเนี้ยมันน่ารักมาก แล้วก็นี่เขาก็จะมีพวก item กวนๆอย่างนี้เป็นเทปกาวมีหลายอย่างมากแล้วก็กระเป๋าที่เราชอบคืออันนี้เว้ยเรารู้สึกว่ามันยูนิเซ็กดีมันจะเป็นแบบฟีบๆอย่างเงี้ยซึ่งมันน่ารักอะผู้ช่วยลองถือให้ดูหน่อยค่ะ เนี่ยมันเท่มากเห็นไหมอย่างอันนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่แบบเก๋ๆเนื่องจากขายดีมากอันนี้หมดเลยเปลี่ยนเป็นอันที่เข้ากันแทนเพราะเห็นหุ่นใส่เป็นอันนี้เดี๋ยวไปรอดูตอนเลแกนใส่ว่าจะเป็นยังไงส่วนกระเป๋าพี่ว่าอันนี้ยังไงก็ต้องหมีแล้วนะถ้าจะเอาให้สุดอะ คิดว่าหมีเข้า ท่อนล่างที่ใส่กับถุงน่องได้อันนี้คือตีตามโจทย์
ต้องเป็นสั้นๆ
ยังไงก็ต้องสั้นไม่ก็ประมาณเข่าได้ตามเทรนอีตูนอะ ไหมเผื่อไว้ก่อนแบบเท่ๆด้วยใช่ปะ
เท่ๆเปรี้ยวๆเยี่ยวๆผสมกัน
ทั้งเท่ทั้งเปรี้ยวทั้งเยี่ยว
เออแล้วเอาแบบท่อนล่างให้ใส่กับส้นสูงได้ อืมแต่อยากได้เท่ด้วย
งงปะ
อืม
อันนี้ปะล่ะใส่กับถุงน่องได้ตัวเดียวไม่ต้องมีอะไรเลยคิดว่ากางเกงแบบนี้ก็ตอบโจทย์แล้วก็เท่ด้วยแซบด้วยใส่ส้นสูงได้ถุงน่องได้คือของตูนอาจจะน้อยสุดแต่ว่าต้องดูแซบที่สุดโจทย์ก็คือน้อยแต่แซบ คิดว่าเสื้อต้องเป็นเชิ้ตตัวใหญ่ๆเทบิงได้ตัวนี้ให้ตูนนะคะน่ารักมากๆคือมันไม่ใช่เสื้อเชิ้ตธรรมดาแต่มันเป็นเสื้อเชิ้ต oversize ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็เดี๋ยวให้ตูนไป match กับถุงน่องแล้วเดี๋ยวเราไปหา accessory ให้ตูนกัน เหนื่อยนะมึงเลือกเสื้อผ้าเหนื่อยกว่าเลือกเครื่องสำอางนะเพราะว่าเราต้องคิดว่าเขาจะใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงแต่ตอนนี้คือของคุณตูนอ่ะได้เรียบร้อยแล้วก็คือตูนเอาไป match กับถุงน่องคิดว่าตูนใส่ออกมาแล้วน่าจะสวยมาก
ชอบไปเที่ยวกลางคืนอยากได้ลุคที่เปลี่ยนจากคนที่แบบหน้าตาเรียบร้อยอะดูเป็นแซ่บได้ไม่จืดชืดแต่ดูแบบไม่ฝืนความเป็นพี่สลันแล้ว
อันนี้ไม่จืดชืด
Blend in กับหน้าตาที่เรียบร้อยของเขา
ใส่แล้วกลมกลืนมีความเป็นธรรมชาติสามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้ด้วย
สรุปจะไปเที่ยวกลางคืนหรือใส่ธรรมดาปกติมี
ไปตกลงกับตัวเองก่อนสลันอะเวลาไปเที่ยวกลางคืนอะจะมีปัญหามากกับเรื่องเสื้อผ้าไม่รู้จะใส่อะไรดีไม่งั้นก็คือไปอยู่เสื้อตัวเดียวก็คือเสื้อขาประจำอะคิดว่าสลันอะใส่อะไรที่แบบเยอะเกินก็ดูขัดกับลุคเพราะว่าด้วยความที่ไม่ได้เป็นคนแต่งตัวเยอะอะคือถ้าใส่อะไรที่มันดูแฟชั่นมากอะมันก็ฝืนเขาคือเราคิดว่ายังไงมันก็ต้องคงคอนเซ็ปต์ความมินิมอลซึ่งเอาจริงๆมิงว่ากางเกงแบบนี้เหมาะกับสลันสุดแล้วเว้ยเพราะว่าทุกครั้งเวลาไปเที่ยวสลันไม่ค่อยมีกางเกงแบบนี้เอาแบบนี้ให้มันไหม
อืม ดูเป็นพี่สลันดูแบบ
เออเพราะว่ากางเกงห้าส่วนมันก็ไม่ใส่กางเกงยีนหนาไปมันก็ไม่ใส่เอาให้มันเยอะคือหน้าสลันมันเรียบร้อยคือถ้ามันใส่อย่างงี้มันจะดูเป็นชุดนอนเลยอันนี้ไหมรักหมามาก
มีความชิล
คิดว่าคนนี้เขามีความแบบขี้หนาวอยากได้อะไรที่แบบพร้อมใส่แล้วดูเท่ด้วยอันนี้ก็เอามาผูกเอวได้คิดว่าชุดเนี้ยดูแบบเท่ทำมาทำแมงแล้วก็ดูฉีกลุคต้องมีเสื้อข้างในวะสีดำเป็นเสื้อกล้าม
ๆเผื่อแบบว่านางอยากจะถอด
เผื่อแบบ อยากจะถอดโชว์ความเยี่ยวแล้วก็ดูแบบมีอะไรก็คือคิดว่าเสื้ออย่างเงี้ยแบบกำลังดีกระเป๋าอันนี้น่ารักมากเลยนะ
โคตรพี่สลันเปล่าอะ
โคตรสลันอะเสร็จเนี่ยคิดว่าลูกค้าน่าจะประทับใจค่ะ Personal Shopper brinkkty ทำการบ้านครบแล้วนะคะ เราก็ได้ของตัวเองไปฉ่ำอย่างพวกเสื้อยืดมันก็จะเป็นเสื้อยืดแนว street street หน่อย มีความแบบเป็นตัวอักษรโบโบ เป็นพวกงานปักอะไรเงี้ยเยอะมากๆ อยากให้ทุกคนมาลองดู ถ้าใครอยากมาช็อป Matter Maker สยามสแควร์นะคะ เป็น flagship เลยอยู่ตรงสยามสแควร์วัน มีขายทางหน้าร้านด้วยนะคะ แล้วก็ทางออนไลน์ เว็บตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแปะให้บิงอะมาทุกรอบ แล้วบิงได้ของกลับบ้านทุกรอบ เพราะว่าแต่ละครั้งมาคือของเขาเปลี่ยนทุกเดือน แล้วมันจะเป็นคอลเลคชันแบบมี inspiration อะคือเป็นคอลเลคชันที่คิดมาแล้ว แต่ละรอบจะไม่เหมือนกันเลย แนะนำว่ามาบ่อยๆได้เลยร้านนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเพื่อนๆเราใส่แล้วลองชุดจะออกเป็นไง ขอบพระคุณค่ะลูกค้า
เยี่ยวมากกางเกงน่ารักมากเลยอ่ะ แบบนี้มันหายากมากเลยนะกางเกงทรงอันนี้กระเป๋า อ๋อโอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อนะคะ โอเค แซบใส่ไงวะ เอ๊ะ โอเค ตรงปก แล้วก็ accessory accessory นะคะ เดี๋ยวไปลองกันเลย
Yeah, yeah. Drama, ma, ma, ma. I bring drama, ma, ma, ma. With my girls in the back, girls in the back. Drama. Drama, ma, ma, ma. I bring drama, ma, ma, ma. With my world in the back. 날 없이 시작되는 drama. Drama, ma, ma, ma.
แต่นแตนตัวแรกนะคะเป็นกางเกงกางเกงสีดำเฮ้ยก็โอเคนะเนี่ยก็ไม่ได้ดูฉีกอะไรนี่หว่าโอเค ตัวที่สองกระโปรงนะฮะไม่อยากให้ฉันเป็นชนเผ่ายิปซี อ่ะเสื้อก็เป็นของ Matter นะฮะเฮ้ยเสื้ออะไรนี่น่ารักมากตอนคอนี้ออกมาคืออยากได้มากเฮ้ยมันได้เลยกันดูดิไอพวกเนี้ยน่าจะเป็นของที่ unexpected นะฮะ สวัสดีครับผมกับผมนายกองพบอัคราวิริยะรายงานตัวครับไปวันขวาหัน อุ้ยนี่น่ารัก เป็นกระเป๋านะฮะไม่ใช่ตุ๊กตาเฮ้ยเพิ่งเห็นว่ามันนี่มันมีซ่อนไว้พกถุงได้พกถุงได้หมายถึงถุงพลาสติกนะไม่เป็นกระเป๋าลับว่ะสมมติว่าโดนโจรปล้นใช่ไหม <laughs> พี่เอาไปเลยครับผมเปิดให้ครับผมเปิดให้ครับปึ๊บนี่อยู่ในนี้เอาไปให้หมดแต่ไปไม่หมดไงเพราะว่าเราซ่อนทองไว้นี้ไงเออเดี๋ยวลองไป match look ให้ดูดีกว่าว่าชุดนี้เวลา match ออกมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็น finish look นะครับทั้งหมดของชุดเราก็รู้สึกว่าอยากใส่ออกไปเดินทุกวันเลยอีบิงมันทำการบ้านดีว่ะสำหรับเรานะทุกอย่างมันดูเข้ากันหมดเลยมันดู matching กันหมวกเอยอันนี้แว่นเราก็เอามาใส่เองแล้วก็กระโปรงกระเป๋าดูดิเฮ้ยก็ได้อยู่นะถูกใจถูกใจ
とてもいいような夜だけどどよめききらめきと君も。
ได้มาแล้วถุงเบลเลอร์เลยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าบิงจะจัดชุดอะไรมาให้เราบ้างเริ่มรอเริ่มรอเป็นกระเป๋าน่ารักมากทุกคนอุ้ยน่ารักก็ถูกใจมากอันนี้เป็นของชิ้นแรกนะคะชิ้นต่อไปนะจ๊ะอุ้ยน่ารักใช้คำว่าน่ารักได้เปลือกมากเทปนน่ารักป้าอุ้ยอยากได้พอดีเลยอะแล้วซึ่งกางเกงทรงเนี้ยเป็นกางเกงที่แบบตูนอะชอบใส่อยู่แล้วอุ้ยแล้วเป็นหัวใจตรงนี้น่ารักมากแต่ชิ้นต่อไปนะคะมันต้องเป็นเสื้อแหละเป็นเสื้อเชิ้ต oversize แล้วก็มีหัวใจตรงนี้เขียน Matter Maker ซึ่งมันอะไป match กับกางเกงพอดีเลยเพราะว่ากางเกงไอ้ตรงข้างล่างมันก็เป็นมีหมุดหมุดหัวใจมีความแมนแต่ไม่ทิ้งความแซ่บความเซ็กซี่ด้วยแบบการตกแต่งหัวใจนะคะอันนี้ถูกใจมากบิงตอบโจทย์ได้ดีมากเดี๋ยวจะใส่ไปทำคอนเทนต์นะคะมี choker หรออุ้ยเป็น choker ทุกคนดูดิเก๋มากอะ เดี๋ยวตูนะจะมา try on ให้ทุกคนดูนะคะว่าลุคนี้เป็นยังไงบ้างแล้วคอนเทนต์ที่เราได้ออกมาจะแซ่บเก๋ขนาดไหนเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
โอ้ถุงใหญ่เลยโอ้โอ้โอ้ ดูแบบว่าใส่สบายแล้วก็แบบเย็นๆด้วยอะว้าวอุ้ยเท่ไม่ไหว ซิงไม่ไหวพี่บิงมีกระเป๋าให้ด้วยบิงคือรู้ใจมากนะเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบกระเป๋าที่มันมีความแบบ puffy หรือมันจะเรียกว่า fluffy พอกอดไปแล้วมันจะมีลมออกมาแบบ เราว่าตอบโจทย์มากเลยจากเนื้อกระเป๋าไปอะเราว่าบิงคิดมาแล้วเพราะว่าเราขอโจทย์เป็นการเที่ยวกลางคืนเวลาไปเที่ยวกลางคืนเนี่ยมันจะค่อนข้างเละบางทีน้ำก็จะหกใส่ของนู่นนี่นั่นซึ่งของพวกนี้มันรู้สึกว่ามันดูเป็นอะไรที่พอน้ำหยดใส่แบบมันดูไม่ซึมอะเดี๋ยวลองพิสูจน์ โอ้ มันเป็นอย่างเงี้ย สมมติว่ากระเป๋ามีคนเผลอมาทำเครื่องดื่มหกใส่ปุ๊อ่ะมันไม่ซึมลงไป มันแบบปรึ๊บอ่ะโอเคกูเปียก อุ้ยกางเกง อุ้ยน่ารักอ่ะขอความระบายความจีบแต่มันดูชิลนะ น่ารักอ่ะไปเพียงรู้ใจมาก ใช่มาก แต่ใส่ได้ไหมอีกเรื่องนะ อุ้ยยังมีอีก น่ารักนะคะ แล้วก็ข้างหลัง คือเราว่าใดๆ คือมันต้องใส่ด้วยกัน โอเค ถือว่าถ้า review personal shopper brinkkty คนนี้ก็คือตีโจทย์เราถูก แล้วก็เลือกของที่น่ารักมากๆ มากๆ มาให้ตอนนี้ personal shopper brinkkty ก็ทำให้เห็นว่า เฮ้ย ร้านนี้ก็มีสินค้าที่คนชิลๆอย่างเราใส่ได้ แล้วไม่ได้ดูฝืนเกินไป ไม่ได้ดูเยอะเกินเนี้ย เดี๋ยวเราไปลองกันค่ะ
Oi, oh, oi, more passion, more passion, more passion. More energy, more energy, more footwork, more footwork, more footwork, more passion, more energy, more energy. Oi, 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 easy now, just cool now. More footwork, give it to them.
ใส่ชุดนี้ไปเที่ยวกลางคืนเราคิดว่าเข้าค่ะ ผ่านค่ะ เพราะว่าดู cool ดูเท่เหมาะสมค่ะ
จบเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรากลับมาเป็น personal shopper อีกครั้งรอบนี้นะคะ เรามาเลือกเสื้อผ้าให้เพื่อนๆ เอาจริงๆ เห็นลูกค้าเราลองแล้วบอกเลยว่าถูกใจปังทุกคนนะคะสำหรับใครที่อยากได้เสื้อผ้า Matter Maker นะคะ ก็พุ่งตัวไปได้ที่ flagship อยู่ที่สยามสแควร์นะคะ หรือว่าทางออนไลน์ก็ได้เลยจ้า อย่าลืมว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์